ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมซิม ดี แท็ก นะครับผมมีไอเทมใหม่มาแล้วนะครับ ทุกคนมีกันหรือยังแฟชั่นถาวรใหม่นะครับผม Speed God หนุ่มซิ่งสุดเร่าร้อนเท่สุดๆ ใครอยากได้บ้างครับมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการรับครับซิม ดี แท็ก X Free Fire นะครับ ถ้าเราซื้อแพ็กเกจครั้งแรกเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เปิดซิมใหม่นะครับ เมื่อซื้อแพ็กเกจครั้งแรกเนี่ยนะครับ จะรับเงินคืนในราคา ห้าสิบ บาทนะผมสามารถเอาไปเติมเกมหรือว่าซื้อสติกเกอร์ไลน์ก็ได้นะครับ แบบว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับแพ็กเกจตัวนี้นะนี่ฮะเห็นไหมครับ เปิดซิมใหม่เติมเงินแล้วซื้อแพ็กเกจ Free Fire เล่นเน็ตเต็มสปีดไม่อั้นนะครับผมนะสองร้อยบาท สามสิบ วันนะครับผมแพ็กเกจนี้ดีมากๆเลยนะครับผมนะได้เน็ตแรงเต็มสปีดไม่อั้นด้วยนะครับผมนะความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย เมกเลยนะทุกคนนะก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมนะสามสิบ วันนะครับแถมเราซื้อแพ็คครั้งแรกนะครับผมนะรับเงินคืนไปเลย ห้าสิบ บาททันทีครับ สามารถเอาไปเติมเกมหรือว่าซื้อสติกเกอร์ไลน์ก็ได้นะครับผมคุ้มแบบจัดๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนสำหรับชุด God Speed ตัวใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ อันนี้เขามีการันตีให้ด้วยนะครับ ถ้าใครเปิดแล้วไม่ได้เขาก็จะการันตีมาเป็นโทเค็นให้เราแลกได้นะครับผมนะสามสิบแปด โทเค็นนะครับ สามารถแลกแฟชั่น God Speed ได้แบบถาวรเลยนะครับ ไม่มีเกลือแน่นอนนะครับ สะสมโทเค็นครบก็เอาไปแลกได้เลย บอกตรงนี้เลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับแพ็กเกจใหม่ของ ดี แท็ก เขานะครับ ต่อให้ดวงซวยแค่ไหน ถ้าสุ่มได้โทเค็นครบก็สามารถเอามาแลกแฟชั่นได้ถาวรเลยนะครับ อ่ะในนี้นะครับผมก็จะเป็นการทดสอบนะครับว่าแพ็กเกจ ดี แท็ก เนี่ยนะครับผมนะค่าปิงเนี่ยต่ำมากๆนะครับผมทุกคนครับคือแบบเห็นไหมลื่นมากนะครับคนเนี่ยยี่สิบ สามสิบ คนเลยนะครับคือแบบลื่นแบบจัดๆเลยนะฮะไม่แหลกเลยนะครับเห็นไหมถ้าเกิดใครที่สนจิตสนใจนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะผมใน Shopee Lazada หรือ เจ ดี Central ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะหาซื้อที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน สาม แอปพลิเคชันนะครับค่าปิงเนี่ยต่ำมากๆนะครับสูงสุดแค่ สิบถึงยี่สิบ เองนะครับสำหรับแพ็กเกจ ดี แท็ก นะทุกคนเป็นไงต้องรีบซื้อรีบจัดกันแล้วนะครับ เอ่อคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะเอาจริงๆนะครับอ่าเห็นว่ามีดราม่ากันอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับ Ice Wall ตัวใหม่นะซึ่งดราม่าเนี่ย เกี่ยวที่ภาษานะครับ เกี่ยวที่ภาษาแบบ คือผมก็อ่านไม่ออกนะว่ามันคือภาษาอะไรอ่ะทุกคนแต่ว่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับว่าภาษาในความหมายอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไรนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะคล้ายๆกับเอ่อไอ้เจ้าตอน Golden Brand น่ะเข้าใจไหม คือมันจะเป็นภาษาคล้ายๆกับสักทองหรือกล้ามทองที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ที่มีดราม่ากันใช่ไหมและใช่ครับรอบนี้มันกลับมาอีกแล้วครับนี่ฮะ เห็นอ่า Ice Wall นี้เคยมีมีดรามงดราม่าไม่เข้าเรื่องอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอ่าเท่าที่ผมลองไปอ่านมาแล้วเนี่ยนะครับใน TikTok ก็มีนะในคลิป TikTok หรือคลิปอะไรก็มีผมผมเคยเลื่อนเจออยู่แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าหาไม่เจอนะครับไม่ได้เซฟคลิปเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าพอดีบังเอิญจริงๆนะครับผมเลื่อนโพสต์มาเจอนะครับในกลุ่ม Free Fire นะก็แบบส่วนมากเนี่ยดราม่าก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับตัวอักษรตัวหนังสือนะครับว่าแบบมันมีความหมายอย่างนั้นอย่างนี้มีความหมายที่แบบอ่าไม่ดีหรือมีความหมายที่แบบดีมันเป็นภาษาที่แบบเอ่อคนอาหรับคนอินเดียหรือว่าแบบอ่าอะไรเนี่ยฟังแล้วแบบไม่ไม่เข้าหูแบบไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับก็แบบมีคนก็เม้นแตกแขนงกันออกไปต่างๆนานานะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้ความหมายของมันนะครับเออใครที่เป็นคนมาลายูอาหรับหรืออะไรอิสลามอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเข้าใจก็ช่วยแปลหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะมีการได้เปลี่ยนลวดลายของ Ice Wall ตัวนี้ ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า มีชนกลุ่มหนึ่งนะครับใช้คำว่ากลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ใช้ว่าทั้งหมดเนาะมีชนกลุ่มหนึ่งประมาณว่า เห็น Ice Wall ตัวนี้แล้วเนี่ยลองอ่านดูแล้วเนี่ยคำมันเหมือนแบบว่าเออไม่ไม่เข้าหูไม่รื่นหูแบบดูแบบไม่ชอบไม่ถูกใจของเอ่อ ประเทศเขาหรือว่าเจ้าของภาษาของเขาอะเนาะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายของภาษาตัวนี้มันแปลว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันได้มีการนำเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับแล้วก็มีหลายคนหรือว่ามีมีชนกลุ่มหนึ่งเขาทำคลิปออกมาเกี่ยวกับ Ice Wall ตัวนี้นะครับซึ่งความหมายที่ Ice Wall ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับใครที่รู้ความหมายของ Ice Wall ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Ice Wall นะครับแล้วก็ลวดลายของ Ice Wall เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับนะก็เท่าที่ผมดูโดยรวมนะ ผมแบบดูไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะมันคือนกนะครับมันคือนกที่เป็นแรงของ Heroic นะแล้วก็เอามาใส่สีทองแล้วก็เติมลวดเติมลายนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือภาษาเว้ยเข้าใจไหมเหมือนกับกล้ามทองหรือสักทองก่อนหน้านี้ ที่มันแบบมีภาษาอยู่ตรงบริเวณไหล่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทาง จี เอ็ม ก็เลยแบบไปเปลี่ยนนะเพราะว่าเหมือนมีหลายคนมาดราม่านะครับเกี่ยวกับรอยสักเนาะและตอนเนี้ยรอยสักกล้ามทองก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับถูกเปลี่ยนเป็นตัวอักษรเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งและมาปัจจุบันตอนนี้ครับ Ice Wall มีภาษามาลายูภาษาอาหรับภาษาอินเดียหรือภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้นะครับแต่ ทุกคนเนี่ยลองอ่านดูหน่อยครับใครที่อ่านได้นะลองอ่านดูซิว่ามันแปลว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรทำไมเขาถึงทำให้มันเกิดเรื่องดราม่านี้เกิดขึ้นนะครับในเกม Free Fire นะแม่ร้อนแรงจริงๆนะครับนะแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามที่ช่อง TikTok KTC Gamer มีจุดให้ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าความหมายของ Ice Wall ตัวเนี้ยมันหมายความว่ายังไงนะครับสำหรับตัวหนังสือที่อยู่บนสลัก Ice Wall นะครับของฟรีของฟรีก็รับได้แล้วนะครับ ก็มีของฟรีเยอะเหมือนกันนะที่ให้เริ่มทำในวันนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเก็บโทเค็นมาแลกปืนนะครับแล้วก็ โทเค็นตัวเนี้ย good luck เนี่ยก็เก็บแลกปืนได้นะครับใครเก็บโทเค็นครบก็มาแลกได้นะ damage หนึ่งแม่นยำบวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งนะแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ ส่วนพวกโทเค็นพวกนี้ก็สามารถเก็บแล้วก็มาแลกได้นะครับทุกคนเออ นี่เลยนะครับเห็นไหมก็แลกได้ทุกคนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับคราฟแลนด์แดนแจกรถนะครับก็สามารถรับของฟรีกันได้แล้วนะครับเพียงแค่ลงไปเล่นในโหมดคราฟแลนด์หนึ่งเกมนะ แล้วก็สุดยอดนักสำรวจครับเดินทาง ห้าพัน เมตรครับสามารถรับภารกิจได้แล้วทำ quest ได้แล้วนะครับเย้ได้ของฟรีแล้วนะครับก็จะเป็นกล่องดวงใจนะ Golden Yard นั่นเองครับ แล้วก็ login ครบห้านะตัวนี้นะครับ login ครบห้าอันตัวนี้ยังไม่เริ่มอันนี้ยังไม่เริ่มมิตรภาพชิ้นหนึ่งนะแล้วก็นี่ครับ login ครบห้าครับพรุ่งนี้หลายคนน่าจะได้กันแล้วแหละเนาะหรือว่าใครได้วันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับใครอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะอ้อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ก็นั่นแหละเนาะดูครบนิดหน่อยก็ก็แจกก็จะสองใบนะแจกก็ยังดีกว่าไม่แจกนะครับแจกบัตรฟรีสองใบนะครับสำหรับดูครบจบแจกนะครับสามารถเข้าเกมมาแล้วก็รับตั๋ว diamond ฟรีได้สองใบนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ เย่ได้มาแล้วสองใบ <laughs> อ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะฮะภารกิจรายวันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่มารับกระของฟรีนะนี่เลยนะครับกระเป๋าเย้ ได้แล้วถาวรด้วยทุกคนนี่ฮะป๊อปปี้บัดดี้ครับเวลหนึ่งเวลสองเวลสามนะโอ้โหเท่มากทุกคนอย่าลืมมารับกันนะครับทำภารกิจเล่นแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเองเอาล่ะก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครับฝากไปติดตามสามช่องทางสามโซเชียลของ KTC GAMER มีจุดด้วยแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage นะครับช่องทาง TikTok นะฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะ Facebook Fanpage สตรีมสดทุกวันครับช่องทาง TikTok เนี่ยลงคลิปสั้นไวรัลใหม่ๆลงตลอดแล้วก็ YouTube ครับลงคลิปอัปเดตของ Garena Free Fire แล้วก็ของแจกฟรีของ Garena Free Fire นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ